โอ้ ต้องบอกว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยผมมาเป็นครั้งแรกแล้วชอบใจมากนะ ไว้มีโอกาสเนี่ยผมจะมาตั้งแคมป์ปิกนิกทำกับข้าวตรงนี้นะ ก็จะชวนป้าวาสนา น้องมีบุญแล้วก็น้องมอส ลุงเป็นใครเนี่ย
ข้าคือเจ้าป่าที่บริเวณตรงนี้
อะไรนะครับลุง
ข้าคือเจ้าป่าที่บริเวณตรงนี้ หนูมาทำอะไรที่ตรงนี้
อ๋อพอดีว่าผมมาเที่ยวป่าแล้วผมเผลอหลับไปนะ มันมืดมืดไปมากเลยนะ
ใช่แล้วที่ตรงนี้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะครับก็มาพบกับผมจินดา Channel เช่นเคยนะครับผมได้เดินทางมาในป่าคนเดียวนะครับผม ส่วนผมเนี่ยมาในป่าแห่งนี้รู้สึกว่า ร่มรื่นมากๆเลยนะ เงียบสงบมีแต่เสียงสัตว์ร้องนะพี่ๆนี่ก็มาเป็นครั้งแรกต่างถิ่นนะก็พาพี่เนี่ยชมบรรยากาศต่างถิ่นกันบ้างนะเพราะว่ากลัวพี่เนี่ยเบื่อกันนะผมเข้าป่ามาคนเดียวนะ แต่ว่าก็พอ รู้เส้นทางอยู่บ้างนะ เพราะว่ามีพี่ๆที่เข้าป่าเนี่ยก็ได้แนะชี้เส้นทางให้นะแล้วก็มาส่งผมเนี่ยครึ่งทางนะ ส่วนผมก็ได้บอกพี่ๆไว้ว่า ถ้าเกิด เวลานี้ผมยังไม่กลับมาก็ให้พี่ๆเนี่ยตามหาผมในป่าแห่งนี้นะ ก่อนที่ผมจะมาผมก็ได้ save ตัวเองด้วยนะครับผม นี่เป็นครั้งแรกที่ผมมานะ ก็จะพาพี่สำรวจบรรยากาศรอบๆนะครับนี่ฝนก็เพิ่งจะหยุดไปนะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมนะก็จะพาพี่เนี่ยผจญภัยไปกับผมเลยนะครับผม นี่เลยนะครับผมมาถึงสถานที่ตรงนี้แล้วเนี่ย เหมือนจะเป็นดินโป่งนะพี่ๆนี่นะหรือว่าเป็น ที่ไหลของน้ำนะแต่น้ำน่าจะแห้งไปแล้วนะครับผม แต่ดูไปดูมาเหมือนดินโป่งมากนะแต่ว่าตรงนี้จะ บริเวณนี้จะเป็นก้อนหินหมดเลยนะแต่ถ้าตรงนั้นก็จะมีทั้งดินแล้วทั้งก้อนหินเล็กๆเรียงกันอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นไปด้านบนกันแล้วนะครับ ฝนก็ตกปล่อยๆนะ นี่พี่ๆเห็นไหม มันจะคล้ายดินโป่งมากเลยนะ ดินโป่งเนี่ยจะมีเรื่องเล่าอยู่นะพี่ๆเรื่องเล่าแล้วก็ เกี่ยวกับพวกดินโป่งสามารถ เป็นของศักดิ์สิทธิ์ได้นะ แต่ผมไม่มั่นใจว่าใช่ดินโป่งหรือเปล่า หินเรียงกันสวยนะ นี่ เสียงนกเสียงอะไรร้องเยอะมากเลยนะ โอ้โหเป็นป่าใหญ่เลย นี่พี่ มีต้นไม้ใหญ่สลับกับต้นไผ่นะ ที่นี่เขียวขจีมากเลยนะ นี่ ที่นี่ไม่แห้งแล้งนะครับแต่ว่าน้ำน่าจะ แห้งนะครับผม นี่เขียวอะเริ่มเขียวขจีกันแล้วแต่ถ้าเป็นป่าแถวบ้านผมเนี่ยต้องบอกว่าแห้งแล้งมากเลยนะ ใบไม้เนี่ยไม่มีนะที่จะเขียวนะ ชอบมาก แล้วก็มี ต้นนี้นะพี่ๆนี่นะลูกกำลังออกเลย ไม่รู้พี่ๆเจอกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะปรับแสงกล้องแป๊บนึงนะเพราะมันมืดมากเลย โอ้โหสูงมาก ต้นนี้มันสามารถกินได้นะพี่แต่ถ้าเป็นผลของมันอาจจะคันนะ ต้นนี้เราสามารถค่อนต้นแล้วก็กิน มันคล้ายๆมันหวานคล้ายๆ ของมะพร้าวอะพี่ยอดอ่อนของมะพร้าวอะ เดี๋ยวไปกันต่อนะเพราะกล้องผมมืดมากตอนนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นสายน้ำเก่านะ ที่แห้งไปแล้วนะครับผม เขียวขจีสมบูรณ์มาก โอ้ อันนี้เป็นรากไม้นะ แต่สวยงามมากเลยนะไม่รู้ว่าเป็นรากของต้นอะไรนะ นี่พี่ๆ เงียบสงบอุดมสมบูรณ์มาก นี่ยังมีแหล่งน้ำอยู่นะครับผม นี่ถ้าเกิดว่าเราลงป่าก็สามารถกินได้นะ น้ำสะอาดมาก แต่ว่าก่อนกินเราต้องต้มน้ำกินนะ ตัวอะไรมันนะเยอะๆนะเต็มไปหมดเลยอะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางไปเรื่อยๆนะอันไหนที่เป็นบรรยากาศเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้พี่ดูแล้วก็เก็บบรรยากาศไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับผม เมื่อกี้เนี่ย ผมเจอตัวอะไรไม่รู้นะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นหมีควายหรือเปล่านะ แล้วก็ได้ยินเสียงปืนด้วยนะ แบบ วิ่งตะพืดตะพืดมาไปฝั่งนู้นนะผมอะจับกล้องไม่ทันนะครับผมก็ได้ยินเสียงปืนเนี่ยหลายนัดมากนะ ไม่รู้ว่ามันได้รับบาดเจ็บหรือเปล่านะถ้าเกิดมันได้รับบาดเจ็บแล้วเจอผมเนี่ย อาจจะคลั่งได้นะ ผมจะต้องหนีจากฝั่งนี้ให้เร็วที่สุดนะครับผม เดี๋ยวผมจะออกห่างจากที่นี่ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้มา เส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะดูเหมือนว่าเงียบสงบมากนะ แล้วก็จะมีเสียงพวกลุงกระรอกร้องเยอะมาก ก็คือน่าจะ ห่างจาก จุดเสี่ยงตรงนั้นนะที่ผมวิ่งหนีป่ามาฝั่งนี้นะกลัวว่ามีป่าตัวนั้นน่าจะได้รับบาดเจ็บนะแล้วก็ถ้ามาเจอผมเข้าเนี่ยผมอาจจะไม่รอดได้นะ เสียงปืนเมื่อกี้ผมว่าน่าจะ ไล่ยิงพวกหมีนะ ก็คือตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นป่าลึกนะครับ สัตว์ป่าสัตว์ใหญ่เนี่ยเล็กใหญ่เนี่ยจะอยู่ ชุกชุมกันนะ ก็ผมมาเจอกับ สายน้ำนี่ก็พอมีน้ำอยู่บ้างนะแล้วก็ข้างหน้าตรงที่ผมเจอเนี่ยจะเป็นเหมือน คนสร้างแคร่ไว้นะไม่รู้เป็น ที่พักของใครนะครับผมเหมือน คนมาเที่ยวป่าสร้างแคร่ไว้พักหรือเปล่าไม่รู้นะตรงข้างหน้าผมนู่นนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินเข้าไปดูนะครับอยู่ฝั่งนู้นเลย เดี๋ยวผมจะพาพี่ไปดูนะ ป่าที่นี่เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากนะพี่ๆ ก็ต้องบอกว่า ผมจะถ่ายแต่เดิมๆเนี่ยก็กลัวพี่ๆเนี่ยเบื่อป่าแถวบ้านผมนะผมจะพามาป่า ที่ต่างถิ่นมั่งนะครับผมนี่เลย ไม่รู้เสียงอะไรนะ มันเป็นเสียงคนมาหาของป่าหรือเปล่านะ แต่ว่า พี่ก็แนะนำบอกว่าถ้าเราเจอคนหรืออะไรเนี่ยก็มีแต่คนมาหาของป่ากันนะไม่ต้องตกใจไปนะ ก็ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายๆละผมก็ต้องกลับก่อน 5 โมงเย็นนะ ถ้ากลับไม่ถึงจุดที่เรานัดกันไว้ก็จะมีพี่ๆเนี่ย มาหาผมนะ โอ้ยสวยมาก ตรงนี้เป็นสายน้ำนะพี่ๆ เป็นลำธารเล็กๆเลยนะ โอ้โห ได้ถ้าห่อข้าวมากินหรือทำกับข้าวเนี่ยได้บรรยากาศมากๆเลย โอ้ยเสียงอะไรอะ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ๆ น่าจะเป็นคนหาของป่ากันนะ นี่ผมมาหลบแอบอยู่ตรงนี้นะ ผมไม่กล้าไปเชิญกับหน้าคนนะ เพราะว่า คนถ้าเราไม่รู้จักเนี่ย เราไม่กล้าไปนะพี่ โอ้โห ดีนะผม ไม่ได้แอบใกล้เจ้าตัวนี้นะ พี่ๆเจอกันไหม เวลาช่วงหน้าฝนเนี่ย เวลาฝนตกเนี่ยต้องเจอ เจ้าตัวนี้ทุกทีนะ นี่ ตรงป่านะ เจอเจ้าตัวนี้นะ ดีผมไม่เข้าใกล้มันเมื่อกี้นะ น่าจะเป็นงูเขียวหางไหม้หรือเปล่าอะ เดี๋ยวผม จะไปดู สายน้ำแล้วก็กระต๊อบตรงนี้นะเอ้ย แค่นะ โหบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวผมจะ สำรวจบริเวณนี้ก่อนนะ โอ้น้ำสะอาดมากเลยนะ โอ้น้ำสะอาดมากเลยพี่ๆ แค่ตรงนี้น่าจะ เป็นแค่ของ คนมาหาของป่าหรือเปล่านะ มีที่นั่งด้วยนะ แล้วก็มีโต๊ะกินข้าว แต่โต๊ะกินข้าวนั้นได้ทรุดลงไปนะ ไม่รู้เป็นของใครนะครับผม ก็มาครั้งแรกนะ ก็อาจจะยังไม่รู้ว่า ป่าแห่งนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม มีบันไดด้วย โอ้โหหรูหรามาก มีบันไดขึ้นมานี่ด้วยนะ นี่แล้วที่นั่ง ตรงนี้ โอ้โห สวยมาก โอ้ปลาเยอะมากเลยนะ น่ามาตั้งแคมป์แล้วก็ทำกับข้าวมาก ปลาเยอะมาก น่าสวิงปลามากเลยนะ เดี๋ยวผมก็ต้อง กลับก่อนจะ5 โมงเย็นนะ เดี๋ยวขอนั่งพักผ่อนนอนพักผ่อนตรงนี้ก่อนนะครับผม ต้องนอนพักผ่อนก่อนนะ โอ้ ต้องบอกว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยผมมาเป็นครั้งแรกแล้วชอบใจมากนะ ไว้มีโอกาสเนี่ยผมจะมาตั้งแคมป์ปิกนิกทำกับข้าวตรงนี้นะ ก็จะชวนป้าวาสนา น้องมีบุญแล้วก็น้องมอสมานะ พอตอนนี้อาจจะเหงาๆนะเพราะเด็กๆเนี่ยไม่อยู่กันนะคะผมเด็กๆเนี่ย ก็ไปรับจ้างกันนะเพราะขนาดก็ไม่ว่าง ส่วนตอนนี้เนี่ยพี่หญิงเนี่ยก็กลับ เข้าไปอย่างหมู่บ้านแบบกระทันหันเลยนะ เขาแบบกระทันหันเลยผมไม่รู้ว่าพี่หญิงเนี่ยจะกลับมาตอนไหนนะก็เลยแบบเหงาๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะนอนพักสักพักหนึ่งนะครับผม ก็จะเตรียมตัวที่จะเดินกลับบ้านกันนะครับผม
ไอ้หนูเอ้ย ไอ้หนู ตื่นได้แล้ว ไอ้หนู ตื่นได้แล้วหนูเอ้ย
เอ้า ลุง ลุงเป็นใครเนี่ย
ข้าคือเจ้าป่าที่บริเวณตรงนี้
อะไรนะครับลุง
ข้าคือเจ้าป่าที่บริเวณตรงนี้ หนูมาทำอะไรที่ตรงนี้
อ๋อพอดีว่าผมมาเที่ยวป่าแล้วผมเผลอหลับไปนะ มันมืดมืดไปมากเลยนะ
ใช่แล้วที่ตรงนี้มืดไวมาก หนูควรกลับไปได้แล้วนะ
ครับ ลุง
ว่าไง
ลุง อาศัยอยู่ในป่าคนเดียวเหรอครับ
ข้าเป็นคนเฝ้าที่นี่
อ๋อ โอ้
ที่บริเวณตรงนี้มันไม่ปลอดภัยหนู
ครับครับ
เพราะว่ามันจะมืดแล้ว
เดี๋ยวผม จะรีบกลับแล้วนะครับ ขอบคุณที่มาเตือนนะครับ
ไม่เป็นไร
ตอนแรกผมเดินเดินมาแล้วทีเนี้ยผมเจอกับ ที่ตรงนี้ผมก็เลยนอนพักทีนี้ผมพักยาวเลยครับผมนอนไม่รู้สึกตัวเลยตื่นอีกทีก็ตอนท่านมาเรียกแหละครับ หรือตื่นทีมืดมากเลย
อ๋อ ใช ใช่แล้ว
เดี๋ยวผมขอตัว
ที่ตรงนี้มันมืดไว
กลับก่อนนะครับ ผมกลับก่อนนะครับ
กลับบ้านดีๆนะ
ขอบคุณนะครับที่มาเตือน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังไงก็กลับบ้านดีๆนะหนู
ครับครับ
เพราะว่าที่ตรงนี้มันอันตรายมาก
ครับครับ ผมต้องขอบคุณมากๆนะครับที่มาเตือนผม ผมรู้สึกโชคดีมาก
ที่ตรงนี้มันไม่ปลอดภัยหรอก
ครับถ้าเรามากันหลายๆคนอย่างเงี้ยมาตั้งแคมป์แบบมาทำกับข้าวอะไรตรงเนี้ยได้ไหมครับ
ได้แล้วแต่ว่าหนูมาคนเดียวน่ะมันไม่ปลอดภัย
ครับครับขอบคุณมากๆนะครับ
ไม่เป็นไร ไปเถอะ
ครับครับ พี่ๆในกล้องเนี่ยอาจจะสว่างนะแต่ รู้สึกว่าตรงนี้มันมืดมากเลยนะ คือเวลานี้ประมาณ4 โมงเกือบ 5 โมงแล้วนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันมืดไวมาก ในกล้องอาจจะสว่างนะพี่ๆนี่นะ โอ้ย
เดินทางกลับดีๆนะหนู
ครับขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทีหลังก็อย่ามาคนเดียวนะ
ครับผม
ชวนเพื่อนมาหลายๆคนจะปลอดภัยกว่า
ครับกลับแล้วนะครับ ขอบคุณครับผม คือต้องบอกว่าสถานที่แห่งนี้มืดไวมากนะ ผมเองก็เผลอหลับไป ชั่วขณะนะ ไม่รู้ว่าถ้า เรียกว่าท่านเจ้าป่านะไม่มาเรียกผมหรือมาเตือนผมเนี่ยผมอาจจะหลับยาวไปจนถึงมืดเลยก็ได้นะ ถ้ามีคนมาตามหาผมก็อาจจะ เรียกว่าไงอะ ตามหาเวลามืดเนี่ยอาจจะ ล่าช้านะ ก็ไม่คิดว่าผมจะหลับยาวแล้วลึกขนาดนี้นะ โอ้มืดหมด เลยอะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยรีบเดินทางกลับกันนะถ้าเกิดผมหาทางกลับไม่เจอหรือว่าเกิดเรื่องอะไรเนี่ยผมก็จะถ่ายให้พี่ดู ยาวๆนะก็ ถ่ายจนแบบคนมาตามหาผมเลยนะแต่ถ้าผมกลับบ้านอย่างปลอดภัยแล้วถึงที่แบบไม่มีอุปสรรคเนี่ยผมก็จะไม่ถ่ายให้พี่ได้ดูนะครับผมก็ขอให้คลิปนี้เนี่ย ให้ผมกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับผม เดี๋ยวเรากลับกันก่อนครับผม ครับพี่ๆตอนนี้ผมได้ออกจาก ป่าอีกป่าหนึ่งนะ ก็ ต้องบอกว่า ป่าตรงนั้นมันมืดไวมากแล้วผมขึ้นมาอีกป่าหนึ่งเนี่ยตรงนี้ยังสว่างอยู่เลยนะ ก็เสียงนกเสียงไก่ป่าเนี่ยเยอะมาก จะบอกว่าผมน่าจะ ห่างไกลจาก จุดเสี่ยงแล้วนะก็ต้องบอกว่าเป็นการผจญภัยที่ต่างถิ่น ก็เจอ เข้ากับ ท่านเจ้าป่าเป็นครั้งแรกนะก็ต้องบอกว่า สถานที่ตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่า ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะถ้ามาก็ต้องมากันหลายๆคนนะครับผมมาคนเดียวนี่ก็รู้สึกว่าอันตรายนะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมก็จะขอตัวกลับบ้านกันก่อนเลยนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ